มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับพวกเราสองคน กับ EP 2 นะครับ กับการ หาปลาไหลนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับ กระบอกลันยักษ์นี่ผมทำไว้หลายวันนะครับ ใน EP 1นะครับ วันนี้เราจะไปหาปลาไหลกันแล้วนะครับ เราจะใช้ เหยื่อปลาไหลเป็น หอยเชอรี่ ย่างนะครับ มันมีสูตรลับด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปย่างหอยเชอรี่กันนะครับ แล้วก็ การจมปลาไหลนี่มีหลายหลายสูตรนะครับ แล้วแต่ละพื้นที่เขา แล้วแต่การหานะครับได้ทั้งนั้นเพราะว่าปลาไหลมันชอบคาวๆแล้ว อะไรที่คาวๆก็ใส่ลงไปนะครับ มันได้ทั้งนั้น เดี๋ยวเราไป ทำหอยเชอรี่ย่างกันก่อนนะครับ ตามมาครับ นี่นะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำหอยเชอรี่นะครับ นำมาย่างนะครับ แล้วก็ เราจะใช้สูตรพิเศษของผมนะครับ ผมคิดค้นมาหลายหลายสูตรแล้ว มันใช้ได้หลายหลายสูตรนะครับ แล้วแต่ละพื้นที่นะครับ แต่สูตรของผมนี่ก็ได้ผลเหมือนกันคือนำหอยเชอรี่มาย่างแล้วก็ จะ ใส่ เนี่ยครับ ซอสปรุงรสนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เยอะๆไปเลยนะครับ ซอสปรุงรส นี่นะครับ ใส่ซอสปรุงรสเข้าไป แล้วก็ตามด้วย ซีอิ๊วดำนะครับ นี่ มันก็หอมดีนะครับ มันจะได้ ความดำของซีอิ๊วนี่ มันจะได้พาไปตาม น้ำนะครับนี่ครับ ใส่ไปเยอะๆเลย นี่ครับ แล้วก็มี น้ำมัน พืชนะครับ น้ำมันพืชนะครับ นี่นะครับ เหยาะเข้าไปเหยาะเข้าไปเหยาะเข้าไปนะครับ เหยาะเข้าไปเยอะๆเลยนะครับ นี่เพราะว่า มันจะลอยไปตามน้ำนะครับ มันจะได้พา ความหอมนะครับ ไปล่อปลาไหลให้มาเข้ากระบอกแล้วนะครับ นี่นะครับย่างไว้จนแห้งนะครับ แล้วก็นำไปใส่แล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูหอยเชอรี่ ย่างกันนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ย่างเสร็จแล้วนะครับ เราจะใส่กระบอกเล็กก่อนนะครับ กระบอกเล็กนี่ ใช้ตัวเดียวก็พอนะครับ กระบอกเล็กใช้ตัวเดียวพอ เพราะว่าเรา ใช้ประจำอยู่แล้ว ได้ไม่ได้ยังไงก็ค่อยว่ากัน นะครับ เราใช้ตัวต่ออันพอ3ตัวก็3อันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ สำหรับลันยักษ์นี่ลักษณะของงานนี่มันจะต้องเรียดนะครับไม่งั้นปลาไหลมันเข้าแล้วมันก็ออกนะครับ ต้อง เด้งดึงเด้งดึงดีนะครับ ต้องข่มไว้นะครับ ไม่งั้นมันจะดีดกลับนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับใส่เข้าไปหมดเลยนะครับ ต้องแต่งงาให้ดีก่อนนะครับนี่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวพร้อมหรือยังเธอ
พร้อมแล้วครับ
เดี๋ยวตามมาครับเดี๋ยวเราจะไป จมปลาไหล ใน สระน้ำเล็กๆเก่าๆนะครับไม่มีใครเข้ามาจมหลายปีแล้วนะครับผมสังเกตดูนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ลันยักษ์นี่ไปจมตรงนั้นแล้วก็ลันอันเล็กนี่ไปจม ที่คูริมคลองนะครับตามมาครับ เหมือนปืนใหญ่เลยนะครับ กำลังแบกปืนใหญ่เลย นี่นะครับ เราจะมาจมไหล หาปลาไหลกันในสระน้ำของผมนะครับลึกมากๆเลยนะครับนี่นะครับ ดูนะครับ ลึกมากๆเลย ประมาณ 2-3 เมตรนะครับไม่เคยมีใครเข้ามาจมเลยนะครับเพราะว่าเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับนี่นะครับขั้นตอนแรกเราต้อง เขย่าให้ เหยื่อปลาไหลมันมาอยู่ที่ปากกระบอกนะครับแล้วเราก็ ตั้งไปนะครับ ให้เอ็นนะครับ ให้ปากกระบอก ถึงดินนะครับแต่ว่าอย่าให้ฝังดินนะครับเอ็นไว้นิดนะครับ นี่นะครับได้แล้วนะครับมาอันต่อไปนะครับ แบกมาเลยเธอ นี่นะครับ อันที่สองครับ โอกาสจะได้มีเยอะนะครับเพราะว่าไม่ค่อยมีใครเข้ามาจมนะครับ ผมจมผมก็ไปจมข้างนอกนะครับ ได้เลยนะครับ ตามมานะครับ และนี่คือ อุปกรณ์ทดลองของเรานะครับ ต้องหาทำเลเหมาะสุดๆนะครับเพราะว่า ถ้ามันไม่ได้อายเลย นะครับตามมาครับ มาฉันแบบให้ด้วย นี่นะครับ เรามาถึงที่หมายกันแล้วนะครับ เข้ามาใกล้ๆอีกนะครับ เข้ามาใกล้ๆกันนี้นะครับ เรามาถึงที่หมายกันแล้วนะครับนี่ครับ เป็นริมรั้วของกับผมเองนะครับ แต่ว่า มันจะเป็น คูเล็กๆของเพื่อนบ้านนะครับ แถวชนบทบ้านนอกนี่หาได้ทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าเราเป็นญาติพี่น้องสนิทกันทั้งนั้น เรื่องแบบนี้มันสบายๆครับ การหากิน เราอยู่กันอย่างมิตรภาพนะครับ เดี๋ยวก็ไม่รู้กันนะครับ ว่าจะมีปลาไหลไหมครับ เป็นคูประมาณหลายปีแล้วนะครับ ไม่เคยมีใครเข้ามาจมนะครับ นี่ ต้อง เช็คกระบอกปาก ลันให้ดีนะครับ ให้มัน เหมาะสมกับการจมนะครับ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยว พรุ่งนี้ตอนเช้าเรามา ดูกันนะครับ เราจะทิ้งไว้1 คืนนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับพวกเราสองคนกับเวลาที่จะไปดูปลาไหลนะครับ กับกระบอกลันยักษ์ของเรานะครับ สิ่งประดิษฐ์ใหม่ของเรา เพื่อความบันเทิงนะครับ และก็เพื่อหากินด้วยนะครับ ต้องได้ผลนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้น เพราะว่ามันรูปทรงเดียวกัน แล้วก็ ลักษณะเหมือนกันแค่มันมีความโต แตกต่างกันแค่นั้นนะครับ นี่นะครับ เราไป ดูกันเลยครับ ตามมาเลยนะครับ ตามมาเลยครับ นี่นะครับ ถึงกระบอกแรกแล้วนะครับ ยกเลยนะครับ การที่จะพาเด็กตัวเล็กๆมานี่ต้องอยู่ในความดูแลของ ผู้ใหญ่นะครับ นี่ครับเทน้ำออกเทียนี้นะครับ ขั้นตอนการดูลันปลาไหลนี่ต้องเขย่าดูนะครับ มีไหมแบบนั้น
ไม่มีครับ
ไม่ใช่แบบนั้น แบบนี้นะนี่ ไม่มีนะครับ อันที่สองครับตามมาเลยนะครับ นี่นะครับกระบอกที่สองนะครับ ถือไว้นะครับเดี๋ยวผมจะยกเองนะครับ โอ้ ว่างเปล่านะครับ ไม่รู้ว่า ปลาไหลตัวโตหรือว่าผมทำไม่แข็งแรงนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับนี่ มีแต่กระบอกเปล่าๆนะครับเนี่ยครับตามมาเลยครับกระบอกที่3เนี่ยครับ ตามมาเลยครับ นี่นะครับมาถึงกระบอกที่3แล้วนะครับมาลุ้นกันนะครับ ยกเลยครับ มือผมถือให้นะครับ ระวังดีๆนะครับ น้ำมันลึกนะครับเดี๋ยวผมจะจับไว้ด้วยนะครับ เบาๆก่อนนะครับ เขย่าดูนะครับ โอ้น่าจะมีนะครับผมดูเองแบบนี้ นี่นะครับฟังเสียงดู เสียงมันแปลกๆนะครับ ต้องฟังเสียงให้ดีนะครับบางทีมันเสียงสากๆเยอะๆนี่มันอาจจะเป็นงูก็ได้นะครับแต่ว่า จะเป็นปลาไหลสัก 90% นะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยเข้าไปน่าจะปลาไหลนะครับนี่ปลาไหลแน่นอนตามมากระบอก ทดลองของเรานะครับคือลันยักษ์นะครับตามมาครับ นี่นะครับเราถึงอุปกรณ์ทดลองของเราแล้วนะครับเราจะมาดูนะครับ มันลอยขึ้นมาเลยนะครับไม่รู้เป็นยังไงนะครับ โอ้ยกผิดแล้วนะครับ มาช่วยด้วยนะครับ โอ้ไปไวครับ ยกไปโน้นนะครับ ยกไปนะครับ ยกไปยกไป เดี๋ยวเขย่าดูนะครับเทน้ำออกเทียนิดนะครับ เทน้ำออกเทียนิดนะครับ โอ้โห จับโอ้อะไรนี่ โอ้ กระบอกลั่นแตกเลยโอ้ โหนะครับ กระบอกแตกนะครับ โอ้โหนะครับ ไหนไปไหนแล้ว โอ้นะครับ นี่นะครับ ไหนอีกตัวนึง
นี่ครับ
โอ้ อุปกรณ์ทดลองของเรา มันแตกได้ยังไงนะครับ น่าจะ เป็นเพราะน้ำด้วยนะครับ มันมีน้ำเยอะ นี่โอ้ยังไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะผมทำไม่แข็งแรงหรือว่าน้ำเยอะนะครับนี่นะครับ ได้3ตัวนะครับโอ้ เหงื่อแตกเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับอีกกระบอกหนึ่งนะครับน่าจะ เป็นปลาไหลนะครับต้องระวังนะครับ คลีให้ดีๆนะครับ ไม่ลงนะครับ น่าจะโตอยู่นะครับ โอ้ใช้ได้นะครับ ตัวนี้เป็น4ตัวนะครับ นี่นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อุปกรณ์ ทดลองของเรา ที่มีชื่อว่า ลันยักษ์นะครับลันจมปลาไหลยักษ์นะครับ เป็นอุปกรณ์ทดลองของช่องของเรานะครับ ก็ เคล็ดลับในการจมปลาไหลนะครับ คนโบราณเขาสอนว่าเหยื่อปลาไหลนี่ อย่าไปดมมันนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ค่อยได้นะครับ ก็เราต้องเชื่อไว้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง ของเราด้วยนะครับ เราจะมีคลิปดีๆ สาระดีๆ รวมทั้ง คลิปต่อไปเราจะมีการทำเกษตร มาผสมผสานด้วยนะครับ เพราะว่าผมเป็นเกษตรกรด้วยนะครับ10 กว่าปีบนเส้นทางเกษตรกรนะครับ เราจะมาแบ่งปันความรู้ด้านการทำเกษตรด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ